บ้านหนองน้ำจันเมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขต ขอขอบเจอทีมงานวิถีลาวที่ได้ออนไลน์คลิปวิดีโอคลิปนี้ส่งตรงจากสปป.ลาวให้เฮาได้เบิ่งกัน หนึ่งปีเต็มแล้วที่โรคระบาดพยาธิร้ายได้เข้ามาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบนโลกนี้เอ็ดเฮอไทยเฮามีสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้คือเก่าแล้ว มื้อนี้ทีมงานวิถีลาวสิพาเฮาไปแนะนำวัดที่มีความสำคัญและเก่าแก่นับร้อยปีอีกวัดหนึ่งที่เมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขต วัดหนองน้ำจันตั้งอยู่ที่บ้านหนองน้ำจันเมืองจำพอน เป็นวัดที่มีความสำคัญอีกวัดหนึ่งในแขวงสะหวันนะเขต ซึ่งวัดนี้สิมีโบราณสถานที่สำคัญนั่นก็คือหอพระไตรปิฎก ที่มีความสำคัญทางพุทธศาสนาและสำคัญต่อชาวบ้านหนองน้ำจันมายาวนานหลายร้อยปี
เดี๋ยวเราจะถ่ายบริเวณ อ้อมรอบ ของหนองน้ำ ให้ท่านผู้ชมได้เห็น
วัดแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวงศาแห่งอาณาจักรล้านช้าง ปัจจุบันมีอายุบ่ต่ำกว่า สี่ร้อย ปีเด้อ ชนเผ่าที่มาตั้งถิ่นฐานในดินแดนแห่งนี้ชนเผ่าแรกคือชนเผ่าผู้ไทย ซึ่งในสมัยนั้นเกิดภัยสงคราม แถวตอนเหนือของประเทศเวียดนามเอ็ดให้ชาวผู้ไทยต้องอพยพโยกย้ายถิ่นฐาน โดยนิสัยแล้วชาวผู้ไทยเป็นคนที่รักความสงบ ชาวผู้ไทยได้ย้ายมาอยู่ที่เอ่อตั้งบ้านเฮือนที่เมืองวัง ปัจจุบันคือเมืองวีระบุรีแขวงสะหวันนะเขต และชาวผู้ไทยบางส่วนได้เดินทางออกมาจากเมืองวังเพื่อที่จะมาหาพื้นที่สร้างบ้านแปลงเมืองและพื้นที่เอ็ดยูเอ็ดกิน จนเดินทางมาฮอดดินแดนแห่งหนึ่งที่มีบ่อน้ำขนาดใหญ่เหมาะแก่การตั้งบ้านแปลงเมืองเป็นอย่างยิ่งและได้ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านหนองน้ำจันโดยได้ตั้งตามภูมิประเทศที่มีหนองน้ำขนาดใหญ่และมีต้นไม้จันล้อมรอบหนองน้ำ ด้านหน้าผมนี้คือหอแจกหรือศาลาโล่งถ้ำประจำวัดบ้านหนองน้ำจัน เป็นสถานที่แจกถ้ำให้ชาวบ้านแห่งนี้มายาวนานกลางหอแจกสีมีธรรมาสน์ให้พระสงฆ์สวดพระธรรมเทศนาให้ชาวบ้านฟัง นอกจากนั้นหอแจกยังเป็นอาคารอเนกประสงค์สาธารณะของชาวบ้านแห่งนี้ เพราะวัดคือศูนย์กลางทางพุทธศาสนาสถานที่ใช้ขัดเกลาจิตใจและเอ็ดกิจกรรมต่างๆทางพุทธศาสนา
ทีมงานของพวกเราก็ได้มาบูชาเอาขัน เพื่อจะขึ้นไป กราบไหว้สักการะบูชาทาง ด้านเทิงของหอไตรปิฎก ขอบใจเด้อแม่เฒ่าเด้อ แม่เฒ่า
อาจารย์เพิ่นประจำอยู่เทิงกันบ่
โอ้
ไปโลดเว้าเพิ่นก็เว้ากับเพิ่นนี่ล่ะ
<laughs> หอไตรปิฎกเนาะท่านผู้ชม ซึ่งมันมีทั้งหนังสือผูกไว้ลานที่ว่าเก่าแก่ อายุหลายร้อยปีทางด้านเทิงของ หอไตรปิฎกเนาะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นครั้งทมิตที่ว่า ทีมงานวิถีลาวหรือว่าข้าพเจ้าเองเนาะ ได้ขึ้นมา หรือว่าได้มาหอไตรปิฎกแห่งนี้ ซึ่งเราก็ได้บูชาแต่งขัน เพื่อเข้ามากราบไหว้สักการะบูชา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นบุญตาหลายอีหลีท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะถ่าย ให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศ โดยรอบของหอไตรปิฎก ย่างจักหอมนี่อ้อมนี่ สามบ่ ต้องได้ย่าง อ้อมหอไตรปิฎกนี่สามหอมเนาะท่านผู้ชม เวลาย่างก็ต้องถือขันพร้อมท่านผู้ชม นี่มีขัน ขันห้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ สิออกเลขหมาบ่มีหมาย่างขึ้นมาได้ไหม
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ย่อคันขึ้นเด้อพยานเด้อ อิมินา สักกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะตังธัมมัง
นี่แหละครับคือวัดของชาวผู้ไทยแห่งบ้านหนองน้ำจันเมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขตสปปลาวที่มีอายุเก่าแก่บ่ต่ำกว่าสี่ร้อยปี เอาถ้าด้านเปิดเมื่อใดผมจะเดินทางไปกราบไหว้บูชาสักเธอหนึ่งในชีวิตของลูกหลานเสื้อสายผู้ไทยเด้อ ขอบเจอหลายๆทีมงานวิถีลาวขอบเจอหลายๆเด้อที่ออนไลน์คลิปวิดีโอดีๆนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมผู้ดำ Adventure และทีมงานวิถีลาวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ในเด้อขอบคุณครับ